สวัสดีครับผม อีครับพูนศักดิ์จยานครับผม ฟาร์มอุดมสำราญ อยู่ดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับผม ครับตอนนี้ในฟาร์มเราก็ จะมี สัตว์เลี้ยงก็จะมีควายครับ ควายสายพัฒนา พัฒนาให้เป็นควายงามแล้วก็จะมีม้า มีแกะแล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มทำไก่ชนครับผมกำลังจะเริ่มเพาะพันธุ์ไก่ชนเพราะว่าคุณพ่อก็ตีไก่ด้วยแล้วก็ เราก็ศึกษากับคุณพ่อไปด้วยแล้วก็สนใจว่า มันน่าสนุกดีหรือว่าน่าเพาะพันธุ์ ก็เลยจะทำครับผมจุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มตอนแรก เริ่มเลยคุณปู่ เขา ไม่สบายครับเริ่มป่วยเป็นภูมิแพ้ เพราะว่า เขาทำโรงสีมา40กว่าปีครับผมแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบฝุ่นละอองมาสะสมเขาเริ่มเป็นภูมิแพ้ ก็ญาติพี่น้องหลานๆอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามคุณหมอด้วยเขาก็ห้ามให้คุณปู่เข้าไปโรงสีไปที่ที่ฝุ่นเยอะครับผม พอคุณปู่ไม่ได้ไปไม่ได้เข้ามาดูแลโรงสีแล้วแกก็เหงาแกก็เลยเริ่มจากการเลี้ยงวัว หาวัวมาเลี้ยงก่อนหาวัวมาเลี้ยงปุ๊บผมก็หาม้ามาก็ขี่ม้าเลี้ยงวัวเหมือนคาวบอยครับผมชอบอยากเป็นคาวบอย แล้วทีนี้เลี้ยงวัว มันเหนื่อยไม่ประสบความสำเร็จเราก็ขายวัวไปขายวัวออกไปทิ้งขายวัวทิ้งไปแล้วทีนี้ ผมทำแปลงหญ้าไว้แล้วแปลงหญ้ามันเยอะผมก็เลยไปขอควาย จากพระครับจากพระที่รู้จักกันเพราะว่าเขาไถ่ชีวิตวัวควายมาไว้ ผมก็ไปขอควายเขามาเลี้ยงคู่หนึ่งเป็นควายบ้านๆมาเลี้ยงแล้วทีพอเราขอมาปุ๊บเราไม่มีความรู้ในการเลี้ยงควายเลย พอไม่มีความรู้เราก็ ดูศึกษาจาก YouTube ก็ดูไปดูไปใน YouTube มีแต่ควายงามเต็มไปหมดผมก็เลยควายงามมันคืออะไรวะ ก็ศึกษาไปปุ๊บทีเนี้ย เริ่มรู้สึกว่าไหนๆเราก็เลี้ยงละเราก็เลี้ยงให้มันดีๆไปเลยเหล่ากอที่มันดีๆชัดเจนหน่อยอะไรหน่อยให้เรามาพัฒนาเพื่อให้มันเป็นควายงามได้อะไรเงี้ยครับ เราก็นี่คือจุดเริ่มต้น ที่หันมาเลี้ยงควายครับผม ตอนนี้อนาคตพ่อพันธุ์ควายในฟาร์มนะครับก็คือนี่ เจ้าขุนอินครับ ขุนอินเป็นลูกของขุนศึกครับ ขุนศึกเป็นควายของพี่หนุ่มเพชรสุวรรณตอนนี้เสียไปแล้วแล้วก็ ขุนศึกเป็นพี่ชายของลุงเพชรเป็นน้องของทองตินโตน่าจะเป็นควายชุดเดียวกับพวกเจ้ามโนกเจ้าถุงทองพ่อเจ้าไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นลูกของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตซึ่งออกจากคอกลุงกำนันมาเลยแล้วพี่หนึ่งเขาไปตามเก็บมา ครับผมแล้วก็สายแม่ของเขาเป็นควายเหล่าเก่าอุทัยเลย ผมตอนนั้นผมไปขอแบ่งมาตอนอายุประมาณ2 เดือนครับ ก็ขอแบ่งมาทั้งแม่ทั้งลูกเพราะว่าเห็นลูกตัวพี่ตัวหนึ่ง จ่ายลูกออกมาไซส์ ใช้ไซส์นี้เลยไซส์ดีเลยแล้วก็ ไอตอนนั้นมัน2 เดือนผมไปดูละกระดูกแข้งขามันดี ลำตัวตูดกลมดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยชอบปุ๊บก็ขอแบ่งพี่หนึ่งมาขอมาทั้งแม่ทั้งลูกเห็นแล้วก็เห็นการจ่ายลูกของแม่เขา2 ตัวที่ผ่านมา ถือว่าผ่านแล้วก็ตอนเนี้ยมาออกลูกที่ฟาร์มผมตัวหนึ่งก็ทรงเดียวกัน ออกลูกดี ให้เป็นแม่ที่ส่งลูกดีมากครับผม ส่วนเจ้าขุนอินตอนนี้กำลังอายุ10 ปี 9 เดือน ปี 9 เดือนครับจะ2 ปีธันวาไหม นะ2 ปีครับจะ2 ปีธันวา ก็จะเป็นอนาคต พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มครับผมแล้วก็ ดูจาก ทรงตอนนี้ก็มาในเรื่องกระดูกแข้งขา เนื้อหนังดีครับบั้นท้ายเต็ม อ่างดี ก็หวังว่าอนาคตจะตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องการเนื้อแล้วก็กระดูกโครงสร้างครับผม ตัวนี้ ขุนอินครับอนาคตพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์ม ตอนนี้อายุได้1 ปี 9 เดือนครับ1 ปี 9 เดือนแล้วก็ ตัวนี้เป็นลูก ของสายแม่เขาก็แม่สาม อุทัยครับผมเป็นเหล่าเก่าอุทัยที่แบ่งพี่หนึ่งมาตอนนั้นแบ่งคู่แม่ลูกมานะครับนี่คือผลงานการจ่ายลูกของแม่นั้น แล้วก็ส่วนพ่อเขาก็เป็น ขุนศึกครับขุนศึกเป็นพี่ชายของลุงเพชรเป็นน้องชายทองตีนโต น่าจะเป็นควาย ชุดตัวผู้ของลูกเจ้าหนุ่มกระนำโป๊ต น่าจะชุดเดียวกับพวกชุดเจ้ามโนกชุดเจ้าทองตีนโตเจ้าลุงเพชรอะไรเงี้ยครับ พี่หนุ่มพี่หนึ่งเขาก็ไปตามเก็บมาจากที่ลุงกระนำเขาแนะนำตัวนี้ก็เป็นลูกของขุนศึก ขุนศึกก็ เป็นลูกของเจ้าหนุ่ม ถ้าจำไม่ผิดแม่น่าจะแม่แจ่มแจ๋วหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่คอกลุงกำนันครับ ตอนนี้ผมก็ไปขอแบ่งมาจากพี่หนึ่งที่กำแพงครับไปขอแบ่งตั้งแต่ตอนเขาอายุ2 เดือน ตอนนั้นไปเห็นกระดูกแข้งขา ลำตัวดี ตัวนี้ก็จะได้กระดูกแข้งขาที่ใหญ่โตครับแล้วก็จะเป็นเนื้อหนัง เพราะว่าเจ้าขุนศึกจะให้ลูกสไตล์เนี่ยครับสไตล์ควายอุทัยที่ให้ลูกแล้วก็ได้เนื้อหนัง ตอนนั้นไปเห็นก็แข้งขาดีเนื้อหนัง จุดเด่นก็อัตลักษณ์ชัดอัตลักษณ์ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ ตาแต้มแก้มจ้ามแล้วก็อ่อง แล้วก็จะเส้นหลังตรงดี ท้ายสวยครับท้ายเป็นมะนาวตัดเดี๋ยวให้พี่หนุ่มท้ายบนไปถ่ายท้าย ตัวนี้จะท้ายดีมาก แข้งขาใหญ่ ตัวนี้สูงสัก150ได้ไหมพี่150กว่า152 13ได้มั้ง ตัวนี้จะ ก็ไข่หางยาวด้วย หางใหญ่ยาวแล้วก็ ไข่ดำดีไข่เสมอดี ท้ายก็จะสวยท้ายตูดกลมเลยนี่ ถ้าเจอสาวๆตูดอย่างนี้นะ <laughs> ก็ไข่ก็เสมอดีครับ ไข่ตรงเสมอโคนหางใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมไปละ หางยาว เป็นพวงสวย กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่มาก คุณมาลูก คุณลูก อันนี้มา โชว์ตัวหน่อย เอาออกมาจากฝูงก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ใช้ได้ไหมพี่ตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มครับ ก็ สัก3 ปีนะผมว่าจะเปิดรับผสมจริง ลองผสมจริงอาจจะผสมแม่ในคอกเราก่อน ในฟาร์มเราก่อนรอดูการจ่ายลูกแต่ผมคิดว่า ไม่น่าพลาดนะคือดูแข้งขาอย่างนี้เนื้อหนัง ก็น่าจะตอบโจทย์เกษตรกร สายเนื้อที่ต้องการพ่อพันธุ์ที่ ให้เนื้อให้หนังหน่อย ตัวนี้ก็เนื้อหนังดีครับลำตัว อ่างดีอ่างลึกด้วย กินไปกินไป ก็ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับคนรักควายคนที่ชื่นชอบควายอยากเข้ามาชมควายพันธุกรรมสายอุทัยนะครับที่ ที่มันค่อนข้างชัดเจนอยากรู้ว่าควายอุทัยโครงสร้างกระดูกโครงสร้างเป็นแบบไหนก็ ถ้าอยากเข้ามาเที่ยวชมที่ฟาร์มก็สามารถมาได้ครับเรียนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็ สำหรับเกษตรกรที่จะพัฒนา สายพันธุ์ควายอยากได้พ่อพันธุ์ควายที่กระดูกโครงสร้างดีผม มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ มีน้ำเชื้อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์สายโครงสร้างก็จะมี หลักๆเลยก็จะเป็นของผู้ใหญ่แคทก็มีเพชรสยามของผู้ใหญ่แคทนะครับแล้วก็มีอัศวินของพี่เต๋า ก็มีเจ้าไม้ แล้วก็ป๋าเงินครับแล้วก็จะมีเจ้าโฮกของพี่หนึ่งเพชรสุบรรณ มีขุนศึกพ่อของเจ้าขุนอินของผมนะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทุกตัวจะเป็นควายอุทัยที่ ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการจ่ายลูกให้กระดูกโครงสร้างใหญ่โตครับก็สำหรับหมอหรือพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ น้ำเชื้อนะครับสามารถติดต่อผมได้ครับอีครับผม 0946216969 ครับ ครับ พอได้ไหมพี่
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ